สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ มาทักทายกันเช้าวันศุกร์นะครับ เพิ่งออกกะมานะฮะเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยหาอะไร รองท้องกันสักหน่อย แตงกวาครับ แตงกวา แล้วก็ ฮอทดอก อร่อยอร่อยครับ อร่อยครับอร่อยครับผม เช้า พอดียังไม่ได้หุงข้าวนะครับ ก็เลย แวะซื้อฮอทดอกนะครับ ฮอทดอกนึ่ง อร่อยอร่อยจ้า มาครับ มารับประทานด้วยกันนะครับ อร่อยๆ ไม่ได้กินแบบนี้นานนะ อร่อยอร่อยครับผม ตามด้วยผัก นี่นะ กินเอง
เนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อจ้า เมื่อกี้ใช้ฮอทดอกอันนี้ต่อด้วยลูกชิ้นเนื้อ เช้าแบบนี้ได้กินอะไรอุ่นๆนะครับกินเนื้อคือเพิ่ง นึ่งมาอุ่นๆเป็นอะไรที่มีความสุขมาก อร่อยอร่อยกินอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้วันศุกร์ด้วย เติมพลังก่อนนอน นะครับ อร่อยอร่อยครับทุกคนทุกท่าน โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับ